วันนี้มาไถครับ
พูดไปเลย
ไถ1,300ครับ KRT 4x4 หา3ลูกรู้สึกว่าจะเบารถกว่า ฐานบุกเบิก4ลูกเยอะเลยครับ ลงดีครับดินมันค่อนข้างจะออกจะเปียกนิดหน่อยด้วย ลงลึกใช้ได้ครับ นะครับมีอาการฟรีบ้างครับ มีอาการฟรีบ้าง ต้องเลี้ยงหางช่วยครับ ตรงนี้ที่เทอันตรายนะครับ อาจพลิกคว่ำได้ตามจริงต้องขยายฐานล้อออกให้กว้างครับ ยิ่งไถลึกเท่าไหร่ตัวรถยิ่งเอียงมากเท่านั้นครับ อาจจะต้องมีการขยายฐานล้อออกให้กว้างด้วยครับ เพื่อให้ตัวรถเอียงน้อยลงครับ มีฟรีบ้างครับต้องเลี้ยงหางช่วยครับ พอลงลึกมีฟรีบ้างครับ 4x4 ครับ 4x4 ทำงานอยู่ครับ ไปดีกว่า 4x2 เยอะเลยครับ แม่ออกกล้องนะครับ ตรงนี้มันเทมากครับเอียงมากครับต้องไถแก้นิดหนึ่งครับ ปรับ ลูกหน้าปรับฐานใหม่สักหน่อย รู้สึกว่าลูกหน้าจะกินเยอะเกิน ต้องเลี้ยงฐานช่วยครับ มีฟรีบ้างครับ เพราะมันลงค่อนข้างลึกครับ ที่ไถขึ้นชนคานเลยครับ ถ้าเป็นเพลาเดียวนี่ ไปไม่ได้เลยครับ ลงขนาดนี้ สองเพลามันช่วยกันครับล้อหน้าช่วยตะกุยดึงด้วยครับ ลงค่อนข้างลึกครับสำหรับรถเล็ก ฟรีครับ ต้องยกห่างช่วยครับ ครับ ถ้าไงผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ